สวัสดีครับพ่อพี่น้องอีสานฟิล์มสุภูสุขคนครับผม มื้อนี้บ่าวกอบมีวัตถุดิบ หลักมานำเสนอครับ แต่บ่ฮู้นะครับว่าคืออิหยัง ให้พี่น้องคอยติดตามในคลิปนะครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้วัตถุดิบหลักเฮา ของป่าของหายาก ครับพี่น้องดอกผักติ้วดอกงามๆ หูดพี่น้องหูด วัตถุดิบหลักเฮามื้อนี้ ดกเลยพี่น้องดอกผักติ้วนี่ หลาย เดี๋ยวมีที่เด็ดคอยติดตามในคลิปพี่น้อง
บัดทีนี้เราก็สิ ต้มซุปด้วยครับ อันนี้สิเฮ็ดต้มเนื้อปลาใส่ปลาแดกก่อนครับ เราก็ให้มันมี โปรตีนนิดหน่อยครับ พอน้ำฟดแล้วเราใส่ น้ำปลาแดกลงไปต้มครับ เพิ่มกลิ่นหอมเพิ่มความกลมกล่อมครับ ตามด้วยปลายี่สกแดดเดียว ต้มครับ หอมแดงครับ แล้วให้ปลา เนื้อปลาสุกนะครับเนาะแล้วเราตักออก เราจะมาต้มส่วนที่มันเป็นดอกผักติ้วต่อครับ อันนี้ปลาครับ อันนี้เฮา สุกดีแล้วครับพี่น้อง ปลาครับหัวหอมเดี๋ยวให้ตักออกนะครับตักไว้พักไว้ครับ น้ำมันนี้จะเฝ้าถิ่มนะพี่น้องบัด เฮาตำ ปรุงซุปนะครับเฮาสิได้เอาน้ำมันนี้ย้อนลงไปครับ บ่ให้มันแห้งจนเกินไปเห็นพ่อคุกคิกคุกคิก ยังเขารสดีครับ โอเค ครับ
สวยงามพี่น้อง
น้ำต้มนี่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปพักไว้กันครับ พักไว้ครับ
ไฟแดงงามขนาดพี่น้อง
วันนี้เราก็สิต้ม นี่ไว้ถ้าเฮ็ด ต้มดอกครับต้มดอกผักติ้วเฮา ที่เฮาเตรียมไว้ พี่ครับพี่น้องอันนี้บ่าวก๊อบไปเก็บมาครับ นี่จะดอกงามๆพี่น้องเอ้ยผักติ้วบ้านเฮา
หากินหมันอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
อีหยังก็เพิ่นว่าดอกซากุระอีสานเนาะ นี่ครับฮอดยามมันไหวไปช่วงนึงบางอย่างเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ น้ำฟดดีแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ ผักติ้วเฮาลงนะครับบัดนี้ สวยงาม อันใดเป็นก้านแข็งๆเฮาก็เด็ดออกซะก่อนนะครับพี่น้องเด้อ เฮาสิต้มไว้ให้มัน สุกๆเปื่อยๆแหน่ครับมันจั่งหยำง่าย โอเคครับ สักครู่ครับผม นี่พี่น้องครับเพราะว่า มันเริ่มฟดน้ำเนี่ย เปลี่ยนออกมาเป็นสี แดงๆส้มๆแล้วครับบัดนี้ ใกล้สิได้การแล้วพี่น้อง เริ่มอ่อนแล้วครับ บัดนี้ก็เปื่อย สุกได้ที่แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิตักออก ไปล้างน้ำเย็นแล้วก็ คั้นเอาน้ำมันออกครับบ่ให้มันส้มจนเกินไปพี่น้อง บ่ซั่นนี่เว้ย ส้มพะโล้เลยครับนี่ ต้มยุบแล้วได้ หน่อยนึง
ของป่าพี่น้องของหายาก
ได้ปีนแล้วครับเราก็ปีนมา นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปปั้นเอาน้ำมันออกนะครับ เบิ่งสีน้ำเลยพี่น้องเอ้ย ส้มเป็นส้มแบบนี้ น้ำนี่บ่เอานะครับเนาะ เดี๋ยวบัดปรุงเราจะไปใส่น้ำต้มน้ำปลาแดกกันที่ต้มไว้เที่ยวก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มตำกันเลยครับพี่น้อง เริ่มจากอันนี้ใส่เป็นปลานะครับเนาะ กับหอมแดงครับ เดี๋ยวเรารินน้ำจักหน่อย มีฟงใส่ตา ตำก่อนเลยครับ ปลาเฮาก็แหลกได้ที่แล้วนะครับ เอาประมาณนี้แหละครับ เขียวดีสุกคนอยู่ดอก ส่งอยากก้างหลายแน่นะครับ ปลายี่สก บัดนี้ใส่ผักติ้วมาเลยครับ จานบักใหญ่บักโค ต้มแล้วๆ คั้นแล้วๆ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พอได้ว่าได้ซุบผักติ้ว หนักไปทางปลาครับ เดี๋ยวยั่วให้มันเป็นอันเดียวกันจักหน่อยครับ จั่งใส่เครื่องปรุง นั่นเด้ เห็นแต่ผักติ้วตัวบัดนี้ ปลาเสียแล้วบัดนี้ ปรุงเลยครับบัดนี้ ผงนัวครับ ผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์ให้ก็ทักติดต่อมาได้นะครับเด้อ อยากปรุงกันได้ก็ได้ พริกผงหรือว่าพริกป่นนี่แหละครับ มีผู้กำกับพร้อมนี่พี่น้อง เฒ่าแม่ไว้ใส่หลายมันเผ็ดว่าซั่นว่า กุ๊กใหญ่ ข้าวคั่วครับ คั่วให้มันหอมๆ เติมน้ำเฮาครับ น้ำต้มปลาแดกเฮา เพราะมันตับง่ายๆ จักหน่อย ตำให้เข้ากันครับ เครื่องปรุงเข้ากัน มาซิมเบิ่ง ขาดอันใดก็ตื่มเอาครับ เข้ากันดีแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งบัดทีนี้ เป็น สีจางๆแน่ครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลาลงไป หน่อยหนึ่ง นัวครับ เราก็ว่าอย่าต่ำเลยแห้งมันส่งเข้าตาคือวังหันยานะ นี่ โอ้ผ่านเอาไปใส่บักหอยใส่บักหอยนี่
เนาะคือสุดยอดว่ะ
ใส่หัวหอยเนาะแซ่บเลย มาเอาพร้อมกันกับอีกระปูพร้อม พอได้กรุบๆจังเลย
ก็สินัวพอดีได้
ตักเลยพี่น้องบัดนี้แคนโจโก้ครับ
โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยแขนคักแขนแน่บัด
ครับ
ใส่กัน
ตกแต่งประดับประดาข้างในครับ
สะระแหน่ห้อยหนาพี่น้อง เฮ็ดมาให้มันงามๆแหน่
สะระแหน่เลยครับบ่แม่นสะระแหน่ ไปครับบัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ กินข้าวนำกัน
ซุปผักติ้วครับพี่น้อง
ซุปผักติ้วเฮาเสร็จแล้ว มาจบเลย อยู่ผักติ้วลงล่างบ่
ลงล่างดีกว่านี่
เคียงเคียงกันสนุก
บักเขือขึ้นพี่น้อง ขึ้นฮอดสมอง
พี่น้องสมอง พี่น้องเอ้ยทำโปมๆเลย
พี่
พี่เด็ด ผักก็มีแต่ผักบานๆครับ ผักหนอกผู้ใดชอบช่ำ เหมาะสมเหลือเกิน บวยเอาใส่ มันว่ายไปหนหนึ่งเนาะหันเนาะ ว่ายไปเที่ยหนึ่งเลยพี่น้องบางหนาวๆนี่ออกหลายครับบางหันเหลือแล้วมันฮ้อนบัดนี้ บ่ออกบัดนี้ส่งกลับคืนสิมาหนาวอีก ลงมา
ผักติ้วบาน ดอกงามผักติ้วพี่น้อง
ซากุระอีสานเฮาบ่าวก็ขึ้นไปปีน้อง
ยังย่านงาลิอยู่
คนบ่น้อยเลยเจ้ เกียคืนมาเกียคืน คืนนี้ดีเหรอ
คืนขึ้นฮอดสมอง พี่น้อง
ไม่ได้หัวหอยคือตัวแม่ไว้เนาะ จำเลย
มันก็จะเข้ากันครับว่ะ
คือสิปุดปุดปัดปัดดี อย่างน้อยเริ่มเรียนมา แซวครู คือพ่อเฮามันเป็นเด็กน้อยสมัยกี้เนาะ ย้านครูอยู่ไหม
เฮาแล่นหนี
ครูบ่นำบ่กล้าเว้า
ครูแต่กี้กับครูซุมื้อนี้ต่างกันหลาย ตามยุคตามสมัยพี่น้อง
เดี๋ยวยังผิดเนี่ย โอ้ ย้านคัก ครูก็ตีไวคักคือตะกี้เด้
ตะกี้มีแต่ไม้แส้เนาะ
มันเป็นนี่ห้ามตีห้ามฆ่า มีแต่ลิง เด็กน้อย
พระอินทร์ก็หลายพี่น้องเอ้ย
จั่งใด นี่บ่ บินม่วงๆ นี่บ่
หัวเขียวๆ เท่านั้น พระอินทร์
เฮาต้มจนมันส่งสิเซาส้มเนาะ เป็น
แม่น มันๆ ออกมันๆ เลย บ่ส้ม
จั่งใดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานอีสานเฮาครับ อีสานฟิล์ม มากินข้าวนำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็ซุบผักติ้วเฮาก็ได้การเข้าท่าอยู่ครับผม
ของจั่งซี้พี่น้องโดนๆ มีเทื่อเด้ มันเป็นหาได้ซุมื้อใด
<laughs> ก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่องกันด้วยครับ แชร์ต่อไปให้หมู่ผู้เขาเจ้าบ่ทันได้เบิ่ง เบิ่งนำแหน่ครับผม สิได้ ผู้อยู่ทางไกลก็สิได้เบิ่งนำกันครับ พอบ่คิดฮอดบ้าน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอีสานฟิล์มให้ด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขออำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
แซ่บปะ พ่อ มีอีกก๊อกหลายก๊อกอยู่
เออ สามก๊อกเลยอะ เนี่ยเห็นหางเลยนี่มาสั่ง แบบไปดูท่านก่อน แล้วกับพ่อกินอยู่เลย บ่ได้กินมัน